Dè maire Just Thai You Will Love ลองสัมผัสแล้วคุณจะรักเราค่ะ ผลิตภัณฑ์ Dè maire นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ความงามและสุขภาพที่เราตั้งใจที่จะผลิตและสร้างสรรค์ขึ้นมา ด้วยคุณภาพและอยู่ในราคาที่เราจับต้องได้ เราจะเน้นคุณภาพของผลิตภัณฑ์เป็นหลักค่ะ โดยมีการสรรหาวัตถุดิบหรือว่าสารสกัดมาจากทั่วทุกมุมโลก เพื่อนำมาเป็นส่วนผสม และรังสรรค์ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ Dè maire ของเรา ณ ปัจจุบันนี้แบรนด์ Dè maire ของเรามีสินค้าที่ได้มีการคิดค้นแล้วก็ผลิตออกมาหลากหลายชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวในแบรนด์ Dè maire ที่เป็นครีมบำรุงผิวในสูตรของการ anti aging หรือว่าการชะลอการเกิดริ้วรอย การต้านความชราสำหรับวัยที่ต้องการการปกป้องอย่างเป็นพิเศษนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์กันแดด ผลิตภัณฑ์ที่เป็นผิวกายเราก็มีค่ะ ณ ปัจจุบันเราจะมีในส่วนของตัว บี บี ที่ปกป้องแดดด้วย แล้วก็บำรุงผิวไปด้วยในตัว นอกจากนั้นผลิตภัณฑ์ที่อุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันเราก็มีเช่นกัน อย่างเช่นยาสีฟันค่ะ นอกจากนี้เรายังมีในส่วนของครีมเซ็ตน้ำหอมค่ะ ที่เป็นชุดของขวัญที่ลูกค้าสามารถที่จะนำไปใช้เอง หรือว่านำไปมอบให้กับคนที่คุณรักก็ได้ค่ะ นอกจากผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในส่วนของสกินแคร์หรือเครื่องสำอางแล้ว แบรนด์ Dè maire ของเราก็ยังมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนนะคะ หรือผลิตภัณฑ์ต่อต้านความชรา คุณลูกค้าทุกท่านที่อาจจะมีสินค้าที่อยู่ในดวงใจ หรือว่ากำลังมองหาสินค้าที่มีคุณภาพในราคาที่คุณคิดว่าสมเหตุสมผล อยากให้ทุกท่านลองเปิดใจลองใช้ Dè maire ของเราดูค่ะ Dè maire Just Thai You Will Love ลองสัมผัสแล้วคุณจะรักเราค่ะ